มาแล้วครับรถไฟสายตะวันตกนะครับ257วันนี้ทำขบวนโดย อันต้อมนะครับ4125นะครับ นี่นะครับอันต้อม4125นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับอันต้อม4125นะครับทำขบวน257นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษ ดีเซลรางนะครับ ที่43นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานี แรงมากๆเลยนะครับขบวนด่วนพิเศษ ที่43นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีผ่านไปแล้วนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับขบวนนี้เป็นขบวนที่3แล้วนะครับ ขบวน255นะครับวันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ GEA 4555นะครับ แรงมากๆนะครับ GEA 4555นะครับทำขบวน255นะครับ ธนบุรีหลังสวนนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูต่อเนื่องขบวนที่4เลยนะครับ ขบวน252นะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
หวีดสนั่นเลยนะครับทำขบวนโดยอันต้อม 4307 นะครับ
ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ โอ้มาอย่างแรงเลยนะครับ252ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ